โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นจำนวนเงินนะครับผมที่ได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 200 บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากมีเงินฟรีแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมบนมือถือนะครับผมถอนเงินเข้า Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับยอดเงินที่ได้รับมาล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่จำนวนเงิน 200 บาทนะครับผมถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรีจากการเล่นเกมบนมือถือเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับผมโอเคนะครับในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet จากการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมก็มีชื่อว่า Popstar winner นะครับก็ในส่วนของแอปนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นปัจจุบันมากที่สุดในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะได้ดูและก็ได้ดาวน์โหลดไปใช้งานกันไปบ้างแล้วนะครับในส่วนของแอป Popstar winner นะครับแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินอยู่เหมือนเดิมนะครับถอนครั้งล่าสุดนะครับผมในวันที่ 28 สิงหาคม 65 นะครับก็หลักฐานนะครับผมก็ได้เปิดให้ดูตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับจำนวน 200 บาทที่ได้รับมาล่าสุดนะครับถามว่าถอนเงินไปเนี่ยนานไหมใช้เวลานานไหมกว่าเงินจะเข้านะครับก็ไม่เกิน 1 วันนะครับเงินเข้าแน่นอนนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับซึ่งผมถอนเงินเนี่ยก็ถอนทีละ 200 นะครับผมนี่ครับ200 200 200 200 100 100นะครับแล้วก็ 100นะก็มีเท่าไหร่ผมจะทำการถอนเงินออกให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทางแอปเนี่ยจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับผมสำหรับแอปนี้ดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ Popstar winner นะครับถ้าใครไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมนะครับก็ไปค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นชื่อไว้ให้หรือใครไม่สะดวกค้นหาชื่อเองก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมก็จะแนบไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับว่าต้องทำตรงไหนอย่างไรต่อนะครับสำหรับคนที่อยากจะรับคะแนนเริ่มต้นจากการใช้งานของแอปนี้นะครับให้เราดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีจุดสีแดงอยู่นะครับก็คือเมนูงานนะครับให้เรากดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราทำการเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมเลื่อนลงไปด้านล่างตรงคำว่ากรอก ID คำเชิญนะครับรับ 5,000 เหรียญทองนะครับกดเข้าสู่นะครับผมการกรอก ID คำเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองเลยนะครับถ้าคุณอยากจะรับคะแนน 5,000 คะแนนเนี่ยก็กรอก ID คำเชิญนะครับในส่วนของ ID คำเชิญเนี่ยถ้ามีของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้นะครับแต่ถ้ายังไม่มีก็ดูฝั่งซ้ายมือนะครับของผมจะขึ้นไว้ให้ 306559 นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมกรอกได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยมีเมนูอะไรบ้างแล้วก็การทำเงินเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับในส่วนของที่ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะครับก็คือการเล่นเกมบนมือถือนะครับในส่วนของแอปนี้จะเป็นการเล่นเกมจิ้มสีด้านล่างตรงหน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับในส่วนของการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยมันมีการจำกัดคะแนนนะครับในการเล่นต่อวันด้วยนะครับเมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะจำกัดหรือว่าถึงขีดจำกัดในส่วนของการรับคะแนนแล้วนะครับถ้าเราจะเล่นต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้รับคะแนนหลังจากที่มันถึงขีดจำกัดแล้วนะก็คือให้เราเล่นแบบนี้นะครับจิ้มสีไปเรื่อยๆนะครับผมไม่มีขีดจำกัดนะครับในส่วนของการจิ้มสีนะครับจิ้มไปเรื่อยๆไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีเวลาจำกัดด้วยนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมเลเวลก็อยู่ที่380เลเวลนะครับผมที่ผมเล่นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเก็บเลเวลแบบนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับก็จิ้มไปแบบนี้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพื่อนๆก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะครับเล่นไปเรื่อยจนกว่ามันจะจบหรือว่าผ่านด่านหรือว่าผ่านเลเวลนะก็กดไปเรื่อยๆนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีเวลาจำกัดนะครับกดไปได้เลยนะครับผมพอมันหมดแล้วนะฮะมันไม่สามารถกดได้มันก็จะรีให้เรานะครับเราก็จะได้รับคะแนนแบบนี้เลยในส่วนของการเล่นเกมนะครับแล้วก็เราสามารถรับแบบคูณ5ได้นะคูณ5เนี่ยกดคูณ5นะครับมันจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดู ad วิดีโอต่างๆนะครับผมก็เป็นการรับคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็สามารถกดเล่นได้แบบนี้เรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงขีดจำกัดต่อวันนั่นเองนะครับก็เล่นไม่ยากนะครับเพื่อนๆลองเล่นดูนะเล่นเพลินๆในช่วงเวลาว่างก็ได้นะครับผมถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับเพลินๆง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับแถมยังเก็บสะสมคะแนนไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะแอปนี้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของการเล่นเกมนะทุกคนต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยทำอย่างไรเล่นแบบไหนนะครับผมโอเคนะครับกากบาทตรงนี้ไปก่อนนะครับเรามาดูที่เมนูแรกนะครับผมก็คืองานนะครับกดเข้าไปที่งานตรงเดิมเลยนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีล่าขุมทรัพย์อวกาศนะครับกดเข้าไปนะครับตรงนี้จะเป็นมีพั่วให้เราเนาะเราก็กดพั่วขึ้นมาแล้วเราก็ขุดนะครับเพื่อที่จะหาในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยขุดได้3ครั้งนะเราก็มาขุดหาเหรียญทองหรือว่าหาคะแนนของเรานั่นเองนะครับรับแบบคูณ2ได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับเล่นไม่ยากนะครับผมอันนี้ผมเจอกล่องของขวัญนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้รับเป็นอะไรนะเราลองรอดูนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ ad โฆษณาหรือว่าวิดีโอโฆษณานะครับเราก็รอให้โฆษณาจบแล้วเราก็ค่อยกดข้ามนะครับผมปิดโฆษณาไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่300คะแนนนะครับแล้วก็เก็บสะสมไปนะครับผมในส่วนของพั่วตรงนี้นะครับมันหมดแล้วมันเหลือ0นะครับเราสามารถดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอเพื่อที่จะรับพั่วในการขุดต่อไปได้นะครับผมต่อไปนะครับผมบัตรขูดนำโชคนะครับบัตรขูดนำโชคเนี่ยก็จะเป็นการเข้ามาขูดนะครับขูดเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ระบบหรือว่าเป็นที่แอปนะผมเข้ามาแล้วผมกดอะไรไม่ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นบ่อยมากนะครับผมต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของการเข้าสู่ระบบเพื่อรับขั้นต่ำนะครับก็คือการเช็คอินนั่นเองนะกดคำว่าเช็คอินนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานในส่วนของแอปนี้นะครับผมมันก็จะทำการกดเช็คอินให้เรานะครับถ้าเรากดเช็คอินแบบต่อเนื่อง30วันนะครับเราจะได้รับคะแนนมากถึง 20,000 คะแนนเลยแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรในแต่ละวันในการเก็บสะสมด้วยนั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของการทำภารกิจกวาดล้างนะครับก็คือการเล่นเกมให้ กดให้หมดทุกสีเลยแม้ไม่ต้องเหลือแม้แต่สีเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับดาวน์โหลดและใช้งานแอปนะครับ2ครั้งเนาะเราก็เข้าไปทำนะครับดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญ3ครั้งนะครับดูวิดีโอ5ครั้งเนาะเล่นบัตรขูด20ครั้งนะครับแล้วตรงนี้มีในส่วนของ super slot นะ super slot ตรงนี้เราสามารถหมุนฟรีเพื่อที่จะเก็บคะแนนได้ตรงนี้ไม่เสียตังค์ในการเล่นนะครับเป็นการเล่นฟรีหาคะแนนฟรีนั่นเองนะครับทุกคนลองเล่นดูได้นะครับหมุนได้ทั้งหมด10ครั้งนั่นเองนะครับตรงนี้ผมจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับอันนี้ได้รับมาที่40คะแนนนะครับเราก็สามารถกดรับคะแนนแล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างเนาะก็จะมีในส่วนของ Lucky Spin นะครับเป็นการหมุนวงล้อนะครับรับคะแนนนะครับหมุนได้10ครั้งเหมือนกันนะครับผมก็ลองเข้ามาหมุนดูนะครับผมประมาณนี้เลยนะผมเจอตรงกล่องของขวัญนะครับ100 coin นะครับผมเราก็รับมานะครับเป็นกล่องของขวัญเนาะแต่จะมีโฆษณาแทรกนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการหมุน Lucky Spin ส่วนภารกิจอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับต่อไปนะครับช่องทางที่เราจะได้รับคะแนนเยอะขึ้นและก็เร็วที่สุดก็คือช่องทางการเชิญเพื่อนเพื่อรับเหรียญนะครับกดคำว่าเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยรับคะแนนมากถึง 80,000 คะแนนเลยนะครับการชวนเพื่อนนะครับไม่ได้จำกัดนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปเชิญไปแนะนำต่อได้นะครับซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนบุคคลนะครับในการเชิญนะครับเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันรูปแบบการเชิญเพื่อนไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราอยากเชิญเพื่อนก็กดคำว่าชวนเพื่อนตอนนี้นะครับกดเข้าไปนะเราก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ผ่านช่องทางต่างๆได้จะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองในการเชิญเพื่อนนะครับผมสำหรับรางวัลนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ยมีทั้งหมด3ข้อนะครับข้อที่1ก็คือ 20,000 คะแนนนะครับเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราแล้วก็สมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 20,000 คะแนนเลยนะครับข้อที่2นะครับผม50เพชรนะครับเพื่อนนะครับทำครบ10รางวัลนั่นก็คือทำภารกิจนะครับครบ10รางวัลเราจะได้รับ50เพชรนะครับข้อที่3 60,000 คะแนนนะครับเมื่อเพื่อนของคุณนะครับผมเล่นเกมนะครับ10ด่านนะครับเป็นเวลา3วันติดต่อกันนะครับก็คือเล่นให้ครบ10ด่านในระยะเวลา3วันติดต่อกันเนี่ยเราจะได้รับคะแนนมากถึง 60,000 คะแนนเลยนะครับแค่นี้ในส่วนของการทำภารกิจการเชิญเพื่อนนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเชิญต่อได้นะครับก็ลองไปทำดูเนาะอันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะทางแอปก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องเชิญหรือว่าไม่ต้องเชิญนะครับถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มคุณต้องไปเชิญเพื่อนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเมนูหวยนะครับเมนูที่2ด้านซ้ายมือก็เป็น Lucky Spin เนาะที่ผมพาเข้าไปเล่นนะครับเรามาดูที่ฝั่งขวามือนะครับเป็น Super Slot นะครับอันนี้เราก็เข้าไปเล่นแล้วนะครับตรงส่วนของภารกิจงานนะครับต่อไปก็เป็นระบบการเชิญเพื่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมเรามาดูที่ระบบของการถอนเงินนะครับกดคำว่าถอนนะครับผมกดโอเคนะครับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่10บาทนะครับอยู่ที่ 120,000 คะแนนในการถอนเงินขั้นต่ำนะครับบวกอยู่ที่300เพชรถึงจะทำการถอนเงิน10 บาทได้นั่นเองนะครับถ้าคุณไม่อยากใช้เพชรในการถอนนะครับผมก็ถอนที่100 บาทนะครับผมจะต้องมีคะแนนอยู่ที่1,200,000 คะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะถ้าเรามีคะแนนครบนะครับผมถอนมากสุดที่ 1,000 บาทนะครับ500 บาท 1,000 บาทเนี่ยผมยังไม่เคยถอนนะผมจะถอนแค่10 บาท100 บาทแล้วก็200 บาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมมีคะแนนเท่าไหร่ผมก็จะรีบถอนออกนั่นเองนะครับแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่1วันเงินเข้าแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดไปเล่นเนี่ยก็ไปที่ Play Store เขียนคำว่า Popstar winner นะครับตามชื่อที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือได้สำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครก็ดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ